ผมผมผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันยังยศเอ้ยแฟนคลับเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ขอบคุณครับ ไปเลยครับไปไหน
มาเอานำข่อย
มันเรียน
นี่
ติดตามประจำเด้อเอฟ
นี่นี่นี่ผู้ใหญ่บ้านว่า
ซี เลย
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านบ่
ซั่นพี่น้อง
เดี๋ยว
พู้นผู้ใหญ่บ้านเสื้อ
แลนไกลป่ะ
ใส่เสื้อสีเหลือง
สีเหลือง ย่างทางหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายยุทธ
อืมเพิ่นมาพ้อ พ่อยุทธแล้วเพิ่นสิพามาเบิ่ง
เดือนเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนอยู่เดือนมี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 ตุนามาอีกเด้อ
ว่าสิตั้งจั่งใด เวทีตั้งหม้องใด
มีทุน่าสิได้มาติ
ครับ เอาโอ้โยโย่อบตเสา
ไปตั้งอยู่นั่นเด้
ฮะ
แหนะ
อยู่อบตเสาแห
วัน
งานบุญบั้งไฟ
เอาใกล้ๆกันเนี่ย
ที่ที่แปดเออนี่ตำบลนี่ละ
อยู่ตำบลนี่ล่ะ
เอาเอามือมืออะไรอีกมืออื่นมือฮื้อที่เขาเรียนอยู่บ้านพระเสานี่ติบ้าน
เออพระเสามาหา
เออมาหา
พอสมาหา
บ่บ่ไกลเลยเออ
เราบ่ไกลจากนี่เด้อล่ะ
บ่ไกล
บ่เดือนเดือนอยู่เดือนมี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 ตุนามามาบุญบั้งไฟบ่พอกันอีกเด้อ
หาจังพ่อกัน เออจังพ่อกัน
อันบุญบั้งไฟ
พ่อกัน
เออ
เอาลักษณะไหน
เอาไปแน่พ่อบัด
มันมันจองมือไว้ไว้แล้วไหม
เสียงเข้าบ้านติ
อัน
มาที่ดีบ่
บ่รอบรอบรอบ
รอบ
ครับ นี่นะ
ครับ
ครับให้มันออกนาจะเลี้ยงออกไป
เสียง บ่บ่
ทาง
ใส่ใส่ใส่เรียม
บ่บ่
นี้จังหน่อย
บ่ติมีมีมีอยู่หั่นติ
มีอยู่ท้ายรถ
นี่
มีมีอยู่อั่น
นี่ประมาณนั้นแหละครับ
ประตูเลยบ่
บนบนรถเก๋งขาวบ่
ประมาณ บาง
บนรถเก๋งขาวขาวบ่
บางต้นสะเดานั่นล่ะ นี่สิอยู่ว่างบัดนั่น
มีอยู่ข้างรถเก๋งเขาอ่ะ
นี่บ่รถปิกอัพนี่บ่รถต้นไม้นี่เนาะ
เออ แม่นครับแถวนั้น มันสิจะเลี้ยงมาจั่งซี่ล่ะ
พอ
นี่นี่
พอดีแลนมันแลนขึ้นเวทีได้อะ
เกิด บาดนี้หางเครื่องนี่ยังอยู่สิอยู่พี่ละ เพราะว่าสิได้ใส่ห้องน้ำนี่นะ
หลังเวที
พวกมื้อนี้สิเพื่อเพื่อสิปล่อยใส่ห้องน้ำนี่
ซั้นเราก็
เพื่อเฉพาะหมอลำมันก็อยู่ในนี่เลยแหม
ซั้นเราก็มาอยู่พี้แหล้ว
เออมันสิอยู่ในหัน
เอ้ห้องน้ำอยู่ในหาห้อง
บ่ได้ไป
มันสิล้นมันสิล้นมาหลายเติบ
ครับหลายแบบบ่เป็นหยังครับ
ยับยับยับมาเถอะ
เพราะว่า
สามสิบ
เพราะว่าเหลี่ยมนี่มันนั่น
เอาสมมติว่า นี่ล่ะ หลังอันหลังฉากเฮาได้ แนบกันตัวนี้ก็แม่นบ่
เนี่ยเพราะแต่ว่ามันต้อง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 รับดูลำโพงมัน
ครับ
รถตู้ลำโพงล่ะพ่อ
รถตัวลำโพงมันยาวเลย ลำโพงมารถ รถตัวลำโพงมาจาก
ออกไปรถขึ้นก่อนมา ออกคนไหม
ครับครับ
เออคนเมืองขึ้นเนินพุ่นเนินพุ่นบ่ มากวางเออมากวางถนน
ถนนเส้นพุ่นเลยครับ ถนนเส้นเลยเออคนคนบางพี่ว่าบางพี่
เออ คนอยู่นอกแค่หัวไปพุ่นติบัดนี้
แม่นครับนอกจากหัวอ้อมหยังอยู่นี่ล่ะในเรื่องนี้ แอบมาพี่พี่นั่นกันแอบ เบิด
รถตัวนี้ปิดเนาะปิดเขาขึ้นไทยไปรถนี่
รถรถมัน
รถรถเขาไปจอดใส่บัดนี้
ว่าลำอยู่อยู่อยู่เส้นนี้เบิด
อัน ตัว รถเฮานี่
เอาจอดทางขางกำแพงอยู่วะ
จอด ตรงนี้ได้หรือบ่
ฮะ
ด้านหลังน่ะ
มัน
ถนนไงอยู่ได้ประมาณสามคันสี่คัน
จอดเนี่ย
สี่กัน
สามคัน
หรือมันก็ไปจอด
รถตัวนั้น ตอนนี้อีกส่วนหนึ่งกับเขาไปจอดในวัดก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นรื้อไปที่
รถอยู่นี่ลักๆลักๆอยู่นี่
แล้วพิธีการ จอด จอดจอด
ลักๆอยู่นี่ฮะคันอยู่นี่ก็คือหนึ่งสอง
อ่า
สี่ห้าสี่สี่ห้า
รถเครื่องปั้นนี่
หก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออมาแล้วนี่ นี่มายางเก้าของหมู่บัด
หก หกคัน
ครับ
คนที่ยางเก้าบัด
ครับครับ
ผู้นี้ผู้นี้ยังบ่มีผาดจักมองมันตรงเป๊ะ
ครับ
คันแล้วเนาะ รถ
เสี่ยเอ็ด
รถตู้ลำโพงรถเสียเต้ เพราะอันนั้นอยู่นำเวที
แม่นรถลำโพงรถขน
รถขนก็สองแล้ว แล้วก็รถ
รถชุด
ชุด
อาอาจสิเอียง
สอง
สอง
พี่
แล้วก็รถอัน
เขาบ่ดีบ่ติ
เครื่องปั่น
เครื่องปั่น
หันออกมาอยู่ที่นั่นเขาปกครอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคัน
ตัวตัวยังสี่บ่
แปดกับรถยา
บ่กับมันนี่ดอกพ่อตำแหน่งเก่าแต่ว่าเบียด
ตำแหน่งเก่า
เบียดมันออกที่หลายกว่า
แปดกับรถยาค่ะ
แมนแมนออกให้ออกที่หลายกว่า
เนาะมันออกหามันม่วงไปเนาะ
เออเนี่ยแมนแมนครับ ได้
นี่ส้นตัวนี้
เออ
เบียด มาถือกล้องให้ลูกพี่มาถือกล้องให้ลูกพี่ มาถือกล้องให้เรา
ต้องให้ลูกพี่นะเด้อ
ให้ ให้ลูกน้องถือกล้องให้ให้ลูกน้องถือกล้องให้
พ่อมือ อยากเกาหัว
มาท่านกับพี่มาให้แม่ยูโรถือให้
ไม่ได้แม่ยูโรก็
อ่ามาให้แม่ยูโรเป็นคนถือให้
ใช่ ถือให้เท้าถือให้ที่รัก
ทำไมก็ถูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าสั่นเด้อเฒ่าอย่าสั่นเด้อ
มาแบบว่า เขาสิยังไปแล้วทางไหน เขาสิเขาสิเขามุมมัน เขามุมมันเนี่ยคนหลายหรือสิสิไปที่ไหน
คนละคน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 ที่ไปทาง
คนที่อยู่ทางนอกคนที่ไปฮอดพุ่น แม่นเขาเขาสิเขาเขาสิเห็นไปนี่หรือสิเห็นไปพี่
คือ
เขาพูดที่หลังคน
ไปที่ พื้นที่หลัก
แต่เจ้ายางเพิ่งจาก
จริง จริง
หืม
ครับแมนครับเป็นสนามที่ยังที่ไหม เออลักษณะที่นะ ลักษณะที่ ตั้งแนว ว่างสเต็ปของเจ้าเลยเพราะว่าอัน ตัวนั้นก็เป็นสามสิบเป็นบ่ตัวนี้ก็สามสิบ
โอ้เพิ่นสิเพิ่นสิอ้อม
เออเร่ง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 เออเลย
เพิ่นสิอ้อมเลี้ยงประตูบ้านเพิ่นน่ะเนาะประตูบ้าน
เออนั่นน่ะประตูประตูแดงๆนั่นละเร่งเร่ง
หรือองค์น้ำน่ะเนาะ เอาองค์น้ำมาละองค์น้ำมาละ
เร่งใช้
ครับครับ
นั่นละ
องค์น้ำมาละ
นี่ ตั้งเป้าไว้ฮะยังสี่เลย
เจ็ดเจ็ดเจ็ดหลังสอง เอาให้ เพราะมันมีหมองพูดเหลือหลายอยู่ มันก็มัน
ให้ให้ให้
ไม่ได้ฮอดนี่
ให้ให้
เก็บเอาล่ะแต่ว่า
เออ เออ
ไม่เป็นไรยายติ๋มเราก็อยู่ในศาลา
เจ้าสิได้เข้ามาปีได้เหมือนรถที่เวทีหรือสิหรือสิอยู่หันมันบ่มีหมู่อยู่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวจัด
บ่แม่นดอก
จัด
ไอ้เอาเอานี่เวทีเฮาก็สิไปคือเก่าล่ะมันสิโป้พุ่นคือเก่าล่ะเอ้ย
เด้อ ตัวรถนี่กัน
คันซั่นสิเราเข้ามาพี่
กันเป็นรถเป้าซื่อๆกะแนะนำว่าให้ไปจอดนี่หรือไปจอดในลานวัด
เขามานี่มัน
อ่า
ร้านบ้านมีวงจอดอยู่ไหม
แม่นแม่นครับ
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเลิกงานนั่นเพิ่นเขาจอดแล้ว
เดี๋ยว มัน
ไปหา
งานแบบ ได้
อยู่ญี่ปุ่นเหรอครับ
เพราะว่า มันมันจังสิได้ใช้สถานที่ ได้หลายๆนะครับ ครับ
อันนี้ก็พื้นที่วัดติเด้อพ่อ
ปกติว่า
แม่นครับ
ท่านตั้งแต่อยู่อยู่ไหน
แต่มันสิแคบไหมสักหน่อย
เดี๋ยวไอ้ ไอ้ ยังมึงเวียนยังมึง
สามสิบเออเจ้าเจ้า เจ้ายื่นมองหลัก ด้านหลังแล้วก็ยื่นออกไปทางหน้าหน่อยหลายปันใด ยางมันก็ได้
เอารถสองฟังสองฟังก็ต้องจัด
จำไปเลย จำบอกไว้
เอาหลังพี่พี่พี่ไม่บางๆพี่พี่
เออไม่
เอาหลังซื้อนี่กันเนาะหลังจอติ
เอารถสองฟังให้พี่อยู่
เข้ามาพี่ เข้ามาเลย
รถเครื่องปั้น
รถสองฟังเขาก็จอดอยู่เลย
โอ้ ไปกวงอยู่ถึง
เครื่องปั้นนี่มันตั้งนี่บ่ โอเคเลย
ว่าเก้าบ่ผิดจักเส้นบ่แล้ว
ตกไปเลยเหรอเนี่ย
แต่ละเม็ดดึงแต่ละเม็ดเส้นนี่บ่มีผิดจักเส้นเลยเหรอ
เวทีไหนเวทีหนึ่งใช่เวทีเขาต้องมี
ไปดึงเส้นกันก็แต่ละเม็ดบ่ผิดจักเส้น
เราหูระยะของเวทีเลย
ของเราเก้าเมตรเลยเด้
อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า
เบิ่งค่ะที่หนึ่ง
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
มีคลื่นบ่ล่ะบ้านเฮามีคลื่น